ท่านผู้ชมครับพอดีผม มาอยู่หน้าเต็นท์ที่เขียนว่า Government of India นะครับ Journey Along the Footsteps of Lord Buddha ความหมายของเต็นท์นี้ก็คือ เป็นเต็นท์ที่แสดงให้เห็นถึง ความ เรื่องราวนะครับหรือเรื่องเล่าของพระพุทธเจ้าว่าในขณะที่ท่านอยู่ประ ประทับอยู่ที่ประเทศอินเดียเนี่ยนะครับในสมัยนู้นน่ะสมัยการนานมาแล้วเนี่ยอดีตกาลนานมาแล้วเนี่ย ท่านไปที่ไหนบ้างแล้วก็ที่มาของ ที่มาของพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยหรือว่าพระอรหันตธาตุเนี่ยเอามาจากที่ไหนนะครับท่านผู้ชมครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับก็มาจากพระธาตุสารจี นะครับที่ประเทศอินเดียนะฮะซึ่งจะมีพระอรหันตธาตุในบริเวณสารจีอยู่ทั้งหมดแปดองค์นะฮะแปดองค์ นะครับแล้วก็ จะมีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับซึ่งพระธาตุสาร ซึ่งพระธาตุสารจีเนี่ยเป็นพระธาตุที่ คือผมว่าทัวร์หลายๆกลุ่มเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้จัดไปเพราะว่า พื้นที่มันค่อนข้างไกล นะพื้นที่มันค่อนข้างไกลนะครับดังนั้นตัวพระธาตุสารจีเนี่ยก็จะเป็นพระธาตุที่ คือถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมนะเป็นจุดศูนย์รวมของพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ที่ประเทศอินเดียและพระอรหันตพระอรหันตธาตุเนี่ยอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ผมก็เลย ว่าจะไม่เข้าไปนะเพราะคนเยอะมากแล้วก็จะหาเนี่ยเนี่ยฮะแล้วก็จะมีประวัติแล้วก็จะมี ที่มาของ ว่า the the scale of races of the Lord Buddha เนี่ยอันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็จะมีภาษา มาลาตีหรือภาษาฮินดีด้วยนะครับ เนี่ยครับเข้าไปก็คือเขาจะไปเดินดูเป็นวิดีทัศน์ซึ่งอันนี้สามารถหาดูได้ตาม Google นะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ด้านนี้ก็จะเป็นอ่ามี อะไรฮะมี มีเต็นท์ของพุทธพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็มี เต็นท์หลายๆเต็นท์ที่เขามีการจัด ของกินนะครับเป็นอาหารพระราชทานนะครับมา มาให้ นะครับคนที่มาสักการะนะฮะคนที่มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระอรหันตธาตุเนี่ยได้มา ดูกันนะครับเนี่ยด้านนี้ก็จะเป็น อุตตรประเทศอุตตรอุตตรประเทศนะ tourism ก็คือ ความหมายก็คือว่าเป็นเป็น เป็นการท่องเที่ยวของรัฐอุตตรประเทศซึ่งรัฐอุตตรประเทศเนี่ยเป็นเป็น รัฐอุตตรประเทศเนี่ยเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างเจริญนะฮะอุตตรประเทศ นะครับจะซึ่งซึ่งจะอยู่ คนละอย่างของรัฐบิหารนะครับอันนี้ก็จะเป็นพุทธ พุทธภูมิ บาบารัตพุทธภูมิบารัต Journey of the Lord of นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตถ่ายรูปกับ อ่าธงชาติอินเดียแล้วก็ ตรงนี้นิดนึงนะเพราะว่าเพื่อจะได้เป็น เป็น ว่าเนี่ยได้มาแล้วนะได้มาแล้ว นะครับนี่ก็เลย เห็นถึง ความ ศรัทธานะบางคนเนี่ย ไม่นึกว่ามาแล้วเนี่ยจะไม่มีอะไรทานก็สามารถที่จะมา มาทานกันได้ตรงนี้นะครับแล้วที่ผมเดินมาอันนี้คือตราประจำตราประจำประเทศของประเทศอินเดีย นะครับก็คือตรา ตรารูปพระเจ้าพระเจ้าพระตรารูปเสาอโศก นะครับเนี่ย เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ นี่คือที่มาของ การมาในวันนี้นะครับได้เข้ามาดู ว่าได้เข้ามาดูว่าการเวียนเทียนของ ที่เนี่ยเป็นเป็นยังไงบ้างแล้วก็ได้พาคุณแม่กับคุณน้าเนี่ยได้มา มาเดิน มาเดินเวียนเทียนกันซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมากนะครับในการที่เราจะ มาเที่ยวชมกันนะครับ เป็นเป็นสิ่งที่ยากมากในการมาเที่ยวชมนะครับในระยะเวลาที่ไม่นาน นะซึ่งตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเลยว่าไม่รู้ไม่รู้อยู่อยู่ตรงไหน นะ ยังหาตัวไม่เจอแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนคุณน้าเขาบอกว่า กำลังจะเดินออกมาจากเต็นท์ นะเดี๋ยว ผมว่าจริงๆตรงนี้นะครับจะมีจุด จะมีจุดที่สังเกตได้ง่ายนะครับก็คือเป็นรูปหน้าของพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็รูปด้านหน้าของคือเป็นรูปธงนะครับถ้าใครหลงนะให้มายืนตรงนั้นเนี่ย ให้มายืนตรงเนี้ยนะ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับคุณสมศรีเพชรยิ้มนะครับ
ถ้าใครหลงให้มายืนตรงเนี้ย ก็จะ จะสามารถ
ตอนนี้นะครับญาติมารออยู่ที่
พบเจอกันได้ นะ
นะครับ บริเวณด้านหน้าตรงบริเวณด้านหน้ามณฑปนะครับ ให้เดินไปตรงบริเวณด้านหน้ามณฑปนะครับ
อ่า
ตอนนี้
อ่านะครับ
ญาติรออยู่นะครับ หากันไม่เจอครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว
คุณสมศรีเพชรยิ้มครับผมขอบคุณนะครับ
ผมขอตัว เพราะว่ายังไม่เพราะว่าจะถ่ายรูปให้คุณแม่กับคุณน้าไปแล้ว นะครับเดี๋ยวขออนุญาต อ่า ขออนุญาตเก็บภาพตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็เดี๋ยวจะทำไปเป็น capture ภาพเล็กๆแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปเป็น ไปทำ Photoshop นิดนึงนะเพื่อจะได้รู้ว่าเออได้มาจริงๆนะอะไรประมาณนี้นะครับโอเคท่านผู้ชมครับขออนุโมทนาแต่ อนุโมทนาในกุศลศรัทธาของทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับอนุโมทนาบุญครับสวัสดีครับ